นั่นเองวันนี้เราขอต้อนรับนะครับ Stamp และ Tan Lipta
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ก่อนอื่นเลยต้องถามว่าสบายขนาดนั้นเลยเหรอ อ่ะนะครับลมหนาวแบบนี้ก็เลยต้องมีเทศกาลดนตรีให้คนที่แบบนะ
ถูกต้อง
ชอบลมหนาวนิดนึงได้ไปร่วมสนุกกันนะครับผมกับนี่แหละครับ
ครับ
Season of Love Song Music Festival ที่จะจัดขึ้นที่สวนผึ้งรีสอร์ทจังหวัดราชบุรีคงต้องถามทั้งสองคนนี้ก่อนนะครับว่าเคยไปเที่ยวที่นั่นบ้างหรือยังครับ
ครับ ครับผม ครับ
แทนเคยครับ
แทนเคยเหรอ
แทนเคยครับแทนเคยไปแถวๆนั้นครับแถวๆสวนผึ้งเคยไปเล่น Concert เอ่อเมื่อประมาณ
อืม
ต้นปีที่แล้ว
เป็นไงครับ
ครับผม
อืม
เป็นไงครับ
อากาศดีมากครับอากาศดี
ตอนตอนนั้นยังไม่หนาวขนาดนี้ใช่ไหม
ยังไม่หนาวขนาดนี้ครับใช่อากาศ
กรุงเทพยังไม่หนาวคิดดูว่าตอนถ้ากรุงเทพหนาวที่นั่นจะเป็นยังไง
ต้อง อากาศดีมากแล้วก็เอ่อ
ครับ
ถนนหนทางอะไรก็ไม่ได้เข้ายากขนาดนั้นแล้วก็เอ่อเรื่องของมันเรียกว่าอะไรฮะสวนผึ้งยังเป็นที่ใหม่อยู่อะครับยังยังไม่ได้ถูกใช้ในการเล่น
อืม อืม ฮะ
Concert
อืม
แล้วก็ น่าจะเป็นที่ที่น่าจะเป็นผมน่าจะเป็นอนุสรณ์ในการเล่น Concert อีกหน่อยแน่นอนเพราะว่า
อีก
อนุสรณ์เลย
อนุสรณ์เรียกว่าอะไรคือ
สถานที่ที่ได้ความนิยม
แลนด์มาร์คแลนด์มาร์ค
แลนด์มาร์คเออแลนด์มาร์คขอโทษ
ในการเล่น Concert
เออ
พูดผิดเป็นแลนด์มาร์คใหม่
อ่า
การเล่นคอนเสิร์ตครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับบรรยากาศแน่นอนธรรมชาติอ่า
ใช่ครับ
อ่ามีดนตรีเพราะๆนะครับผมพร้อมกับมีคนรู้ใจไปด้วยนี่มันก็ยิ่ง
อากาศดีแน่นอน ใช่
ใช่ครับนอกจากนั้นเราไม่ได้มีแค่
แบบ นี่คือความสุขกันไปใหญ่
Concert อย่างเดียวพี่เอกเรามีกิจกรรมมากมายนะ
ครับ
เนี่ย
ครับ
ใช่
ซึ่งกิจกรรมทั้งหมดแทนจะบอกเอง
เนี่ย เราจะ
ทราบว่ากิจกรรมนี้เอาเริ่มจากเริ่มต้นจากกิจกรรมที่เป็นทางด้านของเกี่ยวข้องกับธรรมชาติก่อนดีกว่า
มี
ครับผมก็จะมีการ
บางคน อ่าบางคนไม่รู้
ลง
อ่ะอ่าพูดก่อนเมื่อกี้มีมุกใช่ไหม
อะไรอะไร
ไม่มีมุกไม่มีมุก
คือคือบางคนสงสัยสวนผึ้งนี่เป็นสวนที่เต็มไปด้วยผึ้งหรือเปล่า
เออนั่นน่ะสิ
แต่ว่าสวนผึ้งนี่มันคือชื่อของต้นไม้คือต้นผึ้งซึ่งตอนนี้เนี่ย
อืมครับผมใช่
อืม
ได้ข่าวว่ามันร่อยหรอลงไปมากนะครับก็จะมีกิจกรรมการปลูกปลูกต้นผึ้งกันครับเป็นการเหมือนกับเราคืนให้ธรรมชาตินะ
ครับ
อืม
ครับก็นอกจากนั้นยังมีการ
ปล่อยโคมครับนี่
ปล่อยโคมด้วย
ปล่อยโคมคู่รักหนึ่งหมื่นโคม
นี
โอ้โห
่ ใช่ครับ
เพื่อเป็นอะไรนะสิริมงคลด้วยป่ะ
ใช่ครับแล้วก็เป็นเป็นเหมือนกับการกุศลด้วย
เวลาเราปล่อยโคมกันเนี่ยนะฮะอธิษฐงอธิษฐานอ่า
ใช่ครับ
ซื้อโคมเรา เป็นมอบให้กับการกุศลใช่ครับ
การกุศลด้วยนะครับผมอ่าอันนี้คือกิจกรรมที่เป็นทางด้านของธรรมชาตินั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ในส่วนของเทศกาลดนตรีที่เป็น
อืมอืม
Concert
ครับ
อืม
ทราบว่าจะมีศิลปินเพียบเลยมากเลย
มากกว่ายี่สิบเอ็ด วง
มากกว่า ยี่สิบเอ็ด วงที่ขึ้นเวที
ใช่ครับ
ในครั้งนี้มีใครยังไงบ้างครับผม
แน่นอนครับมี Stamp แล้ว
มี Lipta แน่นอนครับ
แล้วก็เราจะจำจำจะจำชื่อหมดจะพยายามจำ
พูดพูดคนละชื่อคนละชื่อนะครับเดี๋ยวพูดรับรองว่าน้องๆที่ดูทางบ้านขนลุกแน่นอน
เดี๋ยว ใครใครไม่ได้มาตามนั้น
เจสเตอร์
บอยพีซเมเกอร์
สครับ
แดนวรเวท
บีพีรพัฒน์
เจสเตอร์
มันพูดไปแล้ว
ไปแล้วเร็วเร็วเร็ววะ
บีพีรพัฒน์
sixty mile
สามบีพีรพัฒน์ซ้ำ
อ่า
วงเบสเซลเลอร์
เบสเซลเลอร์
เออเออ
เร็ว
อ่ะหนึ่ง
เออ
หนึ่งเร็ว
สอง
บีวิรพัฒน์
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
แพ้คณิตกุลเฮ้ยเดี๋ยว
ไป
แหนมวรเดช
แล้ว
อีทอีท
อีฟ
อีพุทธิ
อีฟพุทธินัน
เออเออ
คุณอาร์มแชร์
เออ
อาร์มแชร์เอ่อเอ่ออุ้ม
อุ๋มนิตยา
อุ้ม
เออ
แล้วก็คุณอีฟ
แฮร์รี่แฮร์รี่
แฮร์รี่บาบา
เออเออเออแล้วปิงปอง
ปิงปองธีรศักดิ์ขัดหลี
หมดแล้วจำไม่มีอะไรจริง
ทีซิกทีซิก
โอ้ย
มีหมดแล้วครับพี่
มีนี่เรียกว่ามากันทั้งเกือบประเทศเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นะครับ
ก็จริง
ทุกคนร่วมใจกันแล้วก็แบบอยากจะทำให้เทศกาลดนตรีนี้ออกมาอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดเลยนะอ่ะในการเตรียมตัวของศิลปินเนี่ยคงจะไม่ธรรมดาเพราะว่าอันนี้เป็นรับลมหนาวในส่วนของ
ครับผม
Stamp เองแล้วก็ Tan แหละครับผมมีการเตรียมตัวอะไรให้เข้ากับเทศกาลดนตรีเพื่อรับลมหนาวขุนเขาและสายหมอกแบบนี้บ้าง
อย่างแรกเราต้องเตรียมเครื่องแต่งกายก่อนครับพี่ต้องเตรียมความอบอุ่นเพราะว่า
แน่นอนครับเครื่องแต่งกาย
แบบเอ่อ see-through ซี
พี่แตมก็เตรียมเตรียมเอ่อเสื้อเสื้อกล้ามแล้วเสื้อกล้ามหนึ่งแล้ว
see-through ใช่ไหมครับ เสื้อกล้าม
ไม่เวลาหนาว
แล้วก็กางเกงที่ขาสั้นที่สุด
เฮ้ย
แทนที่บ็อกเซอร์
ใช่
แหม
เวลาหนาวเดี๋ยวมือจะเล่นไม่ไป
อ๋อ
อ่าเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ทำความร้อนไปบ้างนะครับแล้วก็อาจจะต้องซ้อมหนักทุกที่เหมือนกับนักนักกีฬาเวลาเตะบอลในที่ที่หนาวเนี่ย
อ่า
อาจจะวิ่งวิ่งได้น้อยลง
ใช่ใช่ใช่
อ่าต้องซ้อมหนักขึ้นครับใช่ครับ
มันเกร็งนะมันเกร็ง
ครับ <laughs> เอาแทนก็ต้องเป็นอาจจะเตรียม list เพลงที่ค่อนข้างเอ่อให้เหมาะกับบรรยากาศอย่างเช่นเพลงเพลงพวก
อันนี้สำคัญ
แน่นอนคนที่มาดู Concert เนี่ยก็ต้องมีคู่รักมาดูเขาเรียกว่าอะไรฮะแบบบรรยากาศดีเอ่ออากาศก็หนาวอะไรก็จะ
อืม
ใช่ครับ
ต้องมีเพลงที่เขาเรียกว่าอะไรครับเพลงที่แบบเหมาะกับเอื้อ
เอื้อเหมาะ
อืมอืมอืม
เหมาะกับสถานที่ที่นั้น
ถ้างั้นถามเลยแล้วกันเพลงอะไรครับลองยกตัวอย่างสักหน่อยได้ไหมที่
เพลงลมหนาวครับเพลงลมหนาว
รู้ด้วย
จริงเหรอจะได้เพลงลมหนาวจริงเหรอ
ที่แบบ
คิดอยู่
โอ้
ประมาณว่าไม่เล่นไม่ได้แล้วในงานเนี้ยมันต้องเล่นแน่นอนอ่ะ
ไม่ลมหนาว
ลมหนาว
ลมหนาวโอเค
หนาวนี้ลมหนาวหนาวเนื้อห่มเนื้อจึงหายหนาว แต่ว่าเพลงจริงๆมันอาจจะไม่ใช่พูดถึงหน้าหนาวก็ได้อาจจะเป็นเพลงที่รู้สึกว่าเย็นๆ
ครับ
อื
ฟังแล้วรู้สึก
ม
เพลงเหงาๆ
อืม
เพลงที่ฟังแล้วคิดถึงคนรักหรือว่าเพลงที่ฟังแล้วต้องการความอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ย
คือให้มันเข้ากับบรรยากาศ
ใช่ครับผม
ใช่อาจจะ
ว่าอย่างนั้นเลยอืม
อาจจะเป็นที่เครื่องดนตรีอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าด้วย
นะครับอ่ะ
ครับผม
แน่นอนนะครับเทศกาลดนตรีมีการทำกิจกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมแล้วมี
ครับผม
ศิลปินมากหน้าหลายตาเลยทีเดียวที่จะขึ้นเวที
ครับ
Concert ในครั้งนี้ในส่วนของเอ่อบริเวณสถานที่เนี่ยก็ทราบว่ามีการอำนวยความสะดวก
อืม
แน่นอนแน่นอน
ให้สำหรับผู้ที่เข้าไปในเทศกาลดนตรีครั้งนี้ด้วยยังไงครับ
ใช่ครับ
จะมีเขาเรียกว่าอะไรครับบรรยากาศเป็นที่เอ่อสำหรับถ่ายภาพเพราะเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยจะเป็นจะเป็น
ถ่ายภาพอ๋อ
scenery ของ
อืม
ขุนเขาอะไรอย่างเงี้ยฮะจะต้องมีที่ที่สำหรับถ่ายภาพแบบคนเดี๋ยว
อืมอืม อืม
ใช่ครับ
นี้ชอบฮิตกันไปถ่ายรูปนี่ต้องมีแน่นอน
ถ่ายรูปแล้วมาเป็นคู่รักถ่ายคู่กันนะ
ใช่ครับได้ข่าวว่ามีหมู่บ้านซินเตอร์โตนด้วย
นี่
เป็นหมู่บ้านที่เป็นเป็นเป็นหมู่บ้านที่ทำด้วยหินอะไรเงี้ยครับก็น่าสนใจแล้วก็
อืม อืม
สำหรับคนที่อ่าไปไม่เป็นนะครับมีมีรถบัสมาส่งครับ
ครับ จริงเหรอ
ที่หมอชิตใหม่ครับเดี๋ยวลองติดตามรายละเอียดได้ในได้ในเว็บนะครับผม
อ๋อ นะครับผม
ใช่ครับ
ลองดูลองดูคันที่พาไปจริงๆ
ใช่ครับ ใช่
ไม่ได้ผิดคัน
ไม่โผล่
ไปไหนไม่รู้เลย
ไปซื้อข้าวหลามกลับบ้านเลยโอ้
ทราบว่าสถานที่นี้จุคนได้เยอะมาก
จุคนได้สองหมื่นห้าร้อย
ครับ
สองหมื่น
ห้าพันคน
นี่
สองหมื่นห้า
เยอะไปเยอะไปเยอะไป
สองหมื่นห้าพันคนครับแล้วก็
สองหมื่นห้าพันคนเลยนี่
ใช่ครับแล้วก็ห้องน้ำ เต็มความจุ
ห้องน้ำเยอะอาหารร้านอาหารต้องมาเยอะแน่นอนเพราะว่า
เตรียมพร้อม อืม
เอ่อคนมามันเกือบห้าพันคนเนี่ยยังไงอาหารไม่เต็มเพียบ
อืม
ตอนนี้เรามีลานเขาเรียกว่าถนนควงกันเดินไม่ใช่ถนน
อืม
นี่
คนเดินนะ
ถนนควงกันเดินอ๋อ
ถนนควงเดินอ่
ครับ
มันลมหนาวไงไปเป็นคู่
าใช่ก็มีให้ มีสินค้าสินค้าไปช้อปปิ้งอะไรกัน
ครับผม
อืมอ่าแล้วก็อะไรรู้สึกว่ามีจุดกางเต็นท์ด้วยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับผมสำหรับ
ใช่ครับ
อ่า
คนที่ชอบไปนอนตรงนั้นเลย
ที่นั่นเลย
ครับผม
ใช่ครับ
โอ้โหนะครับเพราะฉะนั้นไปแต่ตัว
เอาเอาเอาบัตรไปด้วยครับ
เอา เอาบัตรไปด้วยเอาบัตรไปด้วย
ไปตัวเดี๋ยวไม่ได้เข้านะครับ
ครับ
ก็บัตรนี่จริงๆราคาพันสองแต่ว่าถ้าซื้อหกคนเนี่ยเราลดเหลือเก้าร้อยอืม
นี่ซื้อได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
หกคนเก้าร้อยบาทเลยนะครับโอ้โหหารกันเหลือแค่
ไม่ใช่หมายถึงว่าคนคนละ
คนละร้อยบาท
คนละเก้าร้อยใจเย็นนะพี่ใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาว่า
อ๋อเหลือคนละเก้าร้อยถ้าซื้อหกคนขึ้น
ใช่ครับ
ก็
ไป
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับ
หกคนนี่เท่ากับสามคู่นะครับ
อ่
เอ๊
อ่าก็
า
เดี๋ยวแล้วถ้าเกิดบางคนมีแฟนสามคน
เออ
ก็
ซื้อให้ไปเลย
อืมก็ยากเหมือนกันนะต้องมีแฟนห้าคนเนี่ยบางที
อ่ะแล้วอย่าง Stamp จะซื้อให้กี่คนนะครับ
แต่
เจ็ดครับไม่
จองทีแรงไว้
เจ้าทีแรง
นะครับอ่ะบัตรราคา หนึ่งพันสองร้อย อย่างที่บอกนะครับหกคนก็ใบละ
ครับผม
เก้าร้อย ซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตใช่ไหมครับผมไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเลย
เมเจอร์ทุกสาขาครับ
แล้วมีเว็บไซต์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เว็บไซต์ที่จะเข้าไปดูรายละเอียดนะฮะนั่นก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท Season of Love song ดอท คอม นั่นเอง
พี่เอกกลับแบบว่า แทนต่อแน่นอน ใช่ครับ
ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบแปด เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
อ่าวันหยุดพักผ่อนของหลายๆคนนะครับผมเอาละครับแต่ว่าวันนี้ เอส เอ็ม เอส เรามีแจกกันนะผ่านทางผ่านทาง
อืม
เอส เอ็มเอส
อ๋อ
บัตรเนี่ยนะครับโดยเราให้คุณแสดงความคิดเห็นกันมานะครับว่าโอ้โหอยากอยู่กับศิลปินคนไหนท่ามกลางลมหนาว
อ๋อนี่บัตรนี้
ถ้าเป็นแทนล่ะครับ
เออ
ขออยู่กับพี่ป๊อปแคลรี่บาบาครับ
อืม
อบอุ่น
เขาน่าจะอบอุ่น
อื
ครับผมเสียงเสียงเขาอบอุ่น
ม
แต่มาครับ
ตัวเขาน่าจะอบอุ่น
ผมอยากอยู่กับ Girls' Generation ครับ มีหลายคนดีครับ
อ๋อเออดีนะ
อบอุ่น
ในงานนี้ไม่มาผมก็เลยอยู่กับ
นะ
พี ซิก แล้ว
อ่ะอยากอยู่กับศิลปินคนไหนนะครับท่ามกลางท่ามกลางลมหนาว สี่สองสองหนึ่งสี่สี่หนึ่ง ยังส่งมาได้อยู่รวมไปถึงช่วงหน้าเราจะมีบัตรแจกกันหน้าใหม่
ครับผม
นะครับให้คุณโทรเข้ามาเลยครับผมที่ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ นะครับผมให้มาพูดคุยกันว่าเพลงรักเพลงไหนที่เหมาะกับ Concert นี้เออไม่แน่เพื่ออาจจะเป็นไอเดีย
อืม
ดีครับ
ให้ทั้ง Tan แล้วก็ Stamp เอาไปเล่นในวัน
ใช่ใช่ใช่ครับ
Concert นั้นด้วยนะครับเพลงรักเพลงไหนนะครับที่เหมาะกับ Concert นี้เพราะอะไรด้วยโทรมาพูดคุยกันครับ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แล้วเดี๋ยวเราแจกบัตรไปเลยนะฮะ
ครับผม
โอเคไหมตอนนี้นะครับทีมงานรอรับสายอยู่นะครับส่วนตอนนี้ครับ